เมื่อยังเป็นปุถุชนสามัญ ย่อมเผชิญสิ่งรบกวนใจ เป็นธรรมดา โดย พุทธทาสภิกขุ คนธรรมดา มันต้องมีความรู้สึก ที่รบกวนจิตใจ ให้ใจคอ ไม่โปร่ง ไม่เย็น เรียกกันในวัดว่า นิวรณ์ทั้งห้า เช่น การคิดถึงเรื่องทางเพศมารบกวน มันก็จะไม่ทำอะไร ให้ได้ดี เขียนจดหมายสักฉบับ ก็เขียนไม่ได้ หรือความรู้สึกขัดใจอะไรอยู่ ใจก็ไม่สบาย ทำอะไรดีไม่ได้ บางทีใจเหี่ยว แฟบ มึนงง มันก็ทำไม่ได้ หรือบางที ก็ฟุ้งซ่าน จนทำอะไร ก็ไม่ได้ บางที ก็ลังเล ใจแกว่งไปหมด อันนี้ก็ทำไม่ได้ เหล่านี้มีอยู่เป็นธรรมดา ในหมู่คน เรียกว่า เครื่องรบกวนจิต หรือกั้นจิตไม่ให้รับความสงบ เราอย่าไปสูบบุหรี่ หรือดื่มเหล้า กระทำอบายมุข เพื่อกำจัดสิ่งเหล่านั้น หรือแม้แต่ไปดูหนัง ละคร เพื่อให้ใจสบายขึ้น มันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ แล้วมันจะเลวร้ายยิ่งขึ้นไป ขอให้ขจัดด้วยการทำสมาธิ ด้วยวิธีที่ดีที่สุด ที่มีผู้มีปัญญาไปค้นพบ ไปสอนมาเรื่อยๆ จนถึงเราสมัยนี้ นิวรณ์หมายถึง สิ่งที่กีดขวางจิต ไม่ให้เข้าถึงความดี มีห้าอย่าง 1. กามฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในกามคุณ 2. พยาบาท คือความคิดร้ายต่อผู้อื่น 3. ถีนมิทธะ คือความหดหู่ท้อแท้ 4. อุทธัจจะ กุกกุจจะ คือความฟุ้งซ่าน 5. วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย ทั้งห้าอย่างนี้ ถ้าเกิดขึ้นในขณะทำสมาธิ มีวิธีแก้ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง กามฉันทะ ให้เจริญอสุภกรรมฐาน หรือเจริญกายคตาสติ พิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นของไม่สวยงาม ข้อสอง พยาบาท ให้เจริญเมตตากรรมฐาน ข้อสาม ถีนมิทะ ความหดหู่ท้อแท้ ให้เจริญอนุสติกรรมฐาน ข้อ 4 อุทธัจจะ กุกกุจจะ ความฟุ้งซ่าน ให้เจริญมรณสติกรรมฐาน ข้อ 5 วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ให้เจริญธรรมกรรมฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐาน